สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้อง และ ผู้ที่สนใจเรื่องเหรียญสะสมนะครับ วันนี้ผมจะ มาให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกสองบาทวาระสามสิบหกพรรษาพศสองห้าสามหนึ่งนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกวาระที่สิบสองในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้านะครับ รายละเอียดของเหรียญเนี่ย วันที่ประกาศใช้นะครับคือวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมพศสองห้าสามหนึ่ง เป็นเหรียญพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาสามสิบหกพรรษาของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร ซึ่งเป็นพระอิสริยยศ ในขณะนั้นนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญชนิดสองบาท เป็นโลหะสีขาวดิวโปนิกเกิลนะครับคือส่วนผสมเนี่ยเป็นทองแดง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นิกเกิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสอง มิลลิเมตร มีน้ำหนัก เจ็ดจุดสาม กรัม จำนวนการผลิต สองล้านสิบเอ็ดเหรียญ สิบหนึ่งนะครับ ลักษณะของขอบเหรียญเนี่ยเป็นเป็นจักรเฟืองนะครับรายละเอียด ด้านหน้าของเหรียญ เป็นพระบรมรูป และพระปรมาภิไธยย่อกลางเหรียญมีพระบรมรูปสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ซึ่งเป็นพระอิสริยยศในขณะนั้น ทรงเครื่องแบบเต็มยศทหารอากาศนะครับ ริมขอบเบื้องบนเนี่ยมีข้อความว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ริมขอบด้านล่างมีข้อความว่า เฉลิมพระชนมายุสามสิบหก พรรษา ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าสามหนึ่งด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นพระปรมาภิไธยย่อและราคากลางเหรียญมีพระปรมาภิไธยย่อมอม้าจุดวอแหวนจุดภายใต้พระจุลมงกุฎทางด้านซ้ายมือของเหรียญ มีเลขสองด้านขวาของเหรียญมีคำว่าบาทริมขอบเบื้องบน มีข้อความว่าประเทศไทย ริมขอบด้านล่าง มีข้อความว่าพศสองห้าสามหนึ่ง มาถึงราคาซื้อขายในปัจจุบันนี้นะครับ ราคาซื้อขายของเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างจะหลากหลาย และขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักๆ คือสภาพของเหรียญและแหล่งที่ซื้อขาย ช่วงราคาโดยประมาณ อ้างอิงจากตลาดซื้อขายออนไลน์ณปัจจุบันนะครับ สภาพเหรียญไม่ผ่านการใช้ สภาพใหม่ไม่เคยผ่านการหมุนเวียน ผิวเดิมสวยงาม อาจอยู่ในซองเดิม ราคาที่จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนสภาพที่ผ่านการใช้แล้ว มีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ลายยังคมชัด อยู่ที่ ห้า บาทถึง สิบห้า บาทเท่านั้น เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผลิตจำนวนมากพอสมควร คือมากกว่า สอง ล้านเหรียญ จึงจัดเป็นเหรียญที่พบเห็นได้ทั่วไปในหมู่นักสะสม ราคาซื้อขายส่วนใหญ่ในท้องตลาดทั่วไปจึงไม่สูงมากนัก ยกเว้นหากเป็นเหรียญที่มีตำหนิพิเศษ เช่นเหรียญปีหายาก การเข้าใจผิดรวมเป็นเหรียญสองบาท พศสองห้าสามหนึ่ง การซื้อขายในราคาสูงถึงหลักร้อยหรือหลักพันอาจพบเห็นได้น้อยมาก และมักเกิดขึ้นจาก เกิดขึ้นเฉพาะเหรียญที่สวยพิเศษจริงๆนะครับ หรือจากความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายบางรายที่ซื้อขายกันเองเท่านั้น ขอขอบคุณที่เข้ารับชมรับฟังนะครับ หากเป็นข้อมูลที่ดีช่วยกดติดตาม เพื่อจะได้ฟังข้อมูลดีๆในครั้งต่อๆไป หากผมพูดผิดพลาดประการใด กราบขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับ